เวลานี้คนทางไกลเขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคิดถึงคุณไหม คนคบคนคุยของคุณเขาเป็นคนทางไกล เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคิดถึงคุณไหม เวลานี้คนทางไกลของคุณ ขอย้ำเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาคิดถึงคุณไหม คนทางไกลคนนี้ของคุณ3ใบนะ คุณสองคนที่ผ่านมามีประเด็นต่อกันใช่ไหม เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา คนคนนี้ของคุณเป็นคนค่อนข้างมีโก้สูงมากนะ คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณ ต่างคนต่างคิดถึงกัน เขาคิดถึงคุณนะ คนทางไกลคนนี้ของคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากเช่นกัน เหมือนที่คุณคิดถึงเขา วันนี้เขาคิดถึงคุณจริงๆ คนคนนี้ พลังงานไพ่ของคุณในวันนี้ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณมากด้วย